ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พลังงานของ Portal สิบสองทับสิบสอง วันนี้เราจะมาดูว่า พลังงานประตูมิติวันนี้ ส่งผลต่อเส้นทาง Twin Flame อย่างไรนะคะ Portal สิบสองทับสิบสอง คืออะไร วันที่ สิบสอง ธันวาคม หรือ สิบสองทับสิบสอง มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่า พลังงานเลข สิบสอง ถูกขยายขึ้น สอง เท่า เลข สิบสอง เท่ากับ completion การสิ้นสุดรอบเก่า เพื่อเริ่มรอบใหม่ที่สูงขึ้น ดังนั้น สิบสองทับสิบสอง กลายเป็น ประตูอัปเกรดจิตวิญญาณ สำหรับหลายคนจะเกิด สาม อย่าง หนึ่ง. ปล่อยสิ่งเก่าที่ไม่สอดคล้องกับตัวจริงของเรา เช่น ความกลัวเก่า ความทรงจำเจ็บปวด ความระแวง หรือน้ำหนักทางอารมณ์ ที่เราไม่ต้องการแล้ว สอง. การขยับระดับพลังงาน Ascension Shift บางคนจะมีอาการตื้อ ง่วง ลอย เหนื่อยง่าย เรอง่าย หูอื้อ เพราะร่างกายกำลัง calibrate โหมดใหม่ สาม. เปิดรับตัวตนเวอร์ชั่นที่สูงขึ้น Higher Self Alignment ความคมชัดทางพลังงานจะดีขึ้น Intuition ดีขึ้น ฟังความจริงของตัวเองง่ายขึ้น และตัดสิ่งที่รบกวนระบบพลังงานเร็วขึ้น
Portal สิบสองทับสิบสอง ในมุมมองสายพลังงานจิตวิญญาณ ไม่ใช่เหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ แต่เป็นหน้าต่างพลังงาน Energy Portal ที่หลายสำนักใช้เป็นจุดโฟกัส เพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ หนูสามารถใช้เป็นช่วงเวลาตั้งเจตนาและปล่อยของเก่าได้ง่ายขึ้น เพราะใจเปิดมากกว่าปกติ ความหมายของ สิบสองทับสิบสอง Portal นะคะ หนึ่ง. เลข สิบสอง เท่ากับ completion คือวัฏจักรเก่าปิดลง วงรอบพลังงานเดิมเสร็จสิ้น พร้อมขึ้นเลเวลใหม่ สอง. การยกระดับสติ conscious upgrade เรามักรับรู้ละเอียดขึ้น ไวต่อพลังงาน ภาพในใจชัดขึ้น หรืออารมณ์โผล่แล้วหายเร็ว เหมือนระบบกำลังอัปเกรดไฟล์เก่าถึงไฟล์ใหม่ค่ะ สาม. ปลดของติดค้าง ความกลัวเก่า ความเจ็บที่เก็บไว้นานๆ จะเด้งขึ้นมาเป็นช่วงๆ เพื่อให้เราปล่อย ไม่ใช่ว่ามันกลับมา แต่เป็นขึ้นมาเพื่อออกค่ะ สี่. โหมดจิตนิ่งและลอยเบา หลายคนรู้สึกเหมือนลอย ตัวเบา ใจใส หรือพลังงานวิ่งมากขึ้น ห้า. พลังงานของการตั้งเจตนา manifestation window ช่วงนี้เหมือนสัญญาณชัดกว่า สิ่งที่ขอสิ่งที่ตั้งใจจะวิ่งเร็วขึ้น เพราะใจไม่ต้าน
Portal สิบสองทับสิบสอง ทำงานยังไงกับ Twin Flame
เป็นวันที่หลายคนรับข้อความพลังงาน สัญญาณ หรือความรู้สึกเชื่อมโยงแรงผิดปกติ เพราะช่องระหว่างจิตใต้สำนึก จิตวิญญาณ เปิดกว้างขึ้นค่ะ Twin Flame Energy พลังงานวันนี้กำลังช่วยให้คุณปล่อยของหนักในหัวใจ ตัดความกลัว ความค้างคา และดึงคุณเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ที่เบากว่าเดิม ในพลังงาน สิบสองทับสิบสอง นี้ twinflame ของคุณอาจรู้สึกถึงคุณแรงขึ้น คิดถึงคุณมากขึ้น หรือเกิดการตื่นรู้บางอย่าง ที่ทำให้เขาเริ่มมองคุณด้วยความจริงใจที่ลึกขึ้น ในช่วงพอร์ทัลนี้ ทวินเฟลมของคุณอาจกำลังรับพลังงานเดียวกับคุณ มีการปล่อยเส้นพลังงานเก่าๆ ความกลัวเดิม ความเข้าใจผิด เพื่อให้เกิดความชัดเจน และตรงไปตรงมามากขึ้น อีกฝ่ายอาจนึกถึงคุณบ่อยขึ้น หรือมีความรู้สึกบางอย่างพุ่งขึ้นมาโดยไม่รู้เหตุผล นั่นคือการซิงค์ของพลังงานค่ะ ข้อความถึงตัวคุณ นี่คือช่วงที่จักรวาล ดันให้คุณกลับมารักตัวเอง วางความกลัว และเปิดประตูให้ความรักที่ตรงเส้นทางเข้ามา ใช้วันนี้เพื่อฟังหัวใจตัวเอง ปล่อยสิ่งที่หนัก และเปิดพื้นที่ให้พลังงานใหม่เข้ามา คุณไม่ต้องเร่ง คุณกำลังอยู่ในไทม์ไลน์ที่เหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ
ข้อความจาก Portal ถึงความสัมพันธ์ Twin Flame ความเชื่อมโยงกำลังถูกปรับให้สมดุล ฝ่าย Divine Feminine ได้รับพลังเสถียรขึ้น ฝ่าย Divine Masculine ได้รับพลังให้ตื่นรู้มากขึ้น กำลังผลักดันให้ความจริงเปิดเผยในจังหวะที่ใช่ คำแนะนำ อยู่ในพลังงานที่อ่อนโยน ให้ร่างกายพักผ่อนเยอะๆ และเชื่อใจว่าการเลื่อนระดับครั้งนี้กำลังนำคุณเข้าใกล้ความสมดุลมากขึ้นค่ะ จำไว้ว่า Portal สิบสองทับสิบสอง คือประตูที่นำคุณไปสู่เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง ยิ่งคุณอยู่ในพลังงานนิ่ง เบา และโฟกัสในตัวเอง ยิ่งพลังงาน Twin Flame ไหลเข้าหากันง่ายขึ้น จงเปิดรับ และปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างสงบ จักรวาลกำลังพาคุณไปในที่ที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ Portal สิบสองทับสิบสอง วันนี้ พาคุณไปสู่ความนิ่ง ความสว่าง และความรักในแบบที่คู่ควรค่ะ เราได้เดินทางผ่านพลังงานอันทรงพลังของ สิบสองทับสิบสอง Portal ซึ่งเป็นประตูที่ทำหน้าที่เป็นจุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นของวงจรพลังงานครั้งใหญ่ พลังงานนี้ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปล่อยวางสิ่งที่หนักอึ่งในปีที่ผ่านมา และการสร้างโครงสร้างที่มั่นคงสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง สิบสองทับสิบสอง คือโอกาสสุดท้ายของปี ในการยืนยันเจตจำนง และการก้าวเข้าสู่การเป็นนายเหนือชะตากรรม หรือ Self Mastery อย่างแท้จริง จำไว้ว่าการปลดล็อกศักยภาพในเดือนธันวาคมนี้ ขึ้นอยู่กับการที่คุณเลือกที่จะเดินเข้าสู่แสงสว่างของความจริงของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้สั่นสะเทือนถึงจิตวิญญาณของคุณ และต้องการการนำทางเพื่อใช้พลังงานโซสติส และการเปลี่ยนผ่านสู่ปีใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าพลาดโอกาสที่จะเติบโตไปพร้อมกับเรา กดปุ่มติดตาม subscribe ตอนนี้ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อให้คุณได้รับรหัสแสงและความรู้ ที่จะช่วยให้การตื่นรู้ของคุณสมบูรณ์แบบก่อนสิ้นปี